สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮาก็สิมาพาเก็บเห็ดเนาะจ้า เห็ดนี่เป็นเห็ดเห่าใหม่เนาะจ้า เอ่อ ชุด เอ้ย เห่าที่สองเนาะจ้าของฤดูกาลนี้เนาะจ้า นี่จ้า อันคือเห็ดที่ได้มาตรฐานเนาะจ้า ใส่ก็สิใส่หนึ่งสองสามเนาะจ้า ใส่นี่คือใส่ขายดีเนาะจ้า ราคาก็อยากแพงอยู่จ้า เพราะมันเป็นเห็ดใหม่เนาะ เก็บเฮาก็เก็บดอกที่มันใหญ่จ้ะ เพราะว่าเฮาถ้าให้มันบานบ่ได้จ้ะ คันถ้าให้มันบานนี่ราคาตกจ้ะ เก็บเลยจ้ะ ประมาณนี่จ้ะ กำ กำมือหนึ่งจ้ะ จั่งซี้ นี่เบิ่งจ้ะ สังเกตเบิ่งจ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบดอกเก็บได้จ้ะ สองดอกเก็บยังบ่ได้ เห็นบ่จ้ะ มันใหญ่แตกต่างกันเนาะ แต่ถ้าเราเก็บใหญ่แรงแบบ แบบใหญ่เลยจ้ะ ก็ ก็ขายบ่ค่อยได้เนาะ ขายได้อยู่แต่คนบ่ค่อยซื้อ มันก็ใช้เวลาในการขายเนาะจ้ะ ช่วงนี้อากาศเกาหลีก็ยามมื้อคืนก็ประมาณสี่ห้าองศาเนาะจ้ะ อากาศนี่คือ คือเห็ดมักเลยเนาะจ้ะ ต้นทุนของเห็ดมันก็สิลดลงเนาะจ้ะ เพราะว่าอากาศมันหนาวเราก็บ่ต้องเปิดหยังเลยจ้ะ คือ คือขนเห็ดมาใส่เฮ้าปิดประตูแค่นั้นจ้ะ เราก็บ่ต้องเปิดแอร์เปิดหยัง ต้นทุนมันก็สิลดลงเนาะจ้ะ มันบ่คือบ้านเราเนาะจ้ะ บ้านเราอากาศมันร้อน อากาศร้อน ต้นทุนมันก็สูงขึ้นเนาะจ้ะ เพราะว่าเราต้องเปิดแอร์ตลอดเวลา ถ้าบ่เปิดแอร์ก้อนมันก็สิตายเร็วเนาะจ้ะ แต่ถ้าก้อนมันแข็งแรงอีหลี อากาศยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด สามสิบอยู่ได้จ้ะ ก้อนแข็งแรงอีหลีคือเราบ่ต้องเปิดแอร์เนาะจ้ะ อยู่นี่คือกันจ้ะ หน้าร้อนก็ร้อนแรงคือกัน อากาศก็สามสิบอัพคือกันจ้ะ สามสิบแปดก็มีจ้ะ เถ้าแก่ก็สิใช้การเปิดน้ำหลังคาเนาะจ้ะ เปิดน้ำหลังคาเพื่อให้เห็ดในเฮ้ามันเย็น เราเปิดน้ำหลังคาปึ๊บ อากาศในเฮ้าก็สิประมาณข้างนอกประมาณสามสิบห้าเนาะจ้ะ ในเฮ้าก็ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้าได้จ้ะ อันนี้ก็ลดต้นทุนไปอีกจั่งหนึ่งเนาะจ้ะ หน้านี้ก็ปีหลังๆมานี่เห็ดเกาหลีก็สิเริ่มมีราคาถูกลงเนาะจ้ะ เพราะว่า ประเทศจีนเขาก็กำลังการผลิตเขาหลายแหมจ้ะ เขามาตีตลาดอยู่เกาหลี แต่ แต่ก็ยังพอขายได้อยู่จ้ะ เพราะว่าคนเกาหลีเขาก็เป็น เป็นชาตินิยมเนาะจ้ะ เขาซื้อสินค้าเจ้าของส่วนหลายแหมจ้ะ คือเราไปห้างไปหยังจั่งซี้ ของเกาหลีนี่คือคนเกาหลีเขาสิซื้อหลาย เขา เขาบ่ได้หวังว่า เอ้ย ของจีนถูก ของจีนถูก ซื้อของจีน ก็ส่วนน้อยที่เขาจะซื้อเนาะจ้ะ เพราะว่าไปไปห้างไปหยังจั่งซี้โซนของจีนจั่งซี้เถ้าแก่เลาสิบอกว่าอย่าไปเอาอย่าไปเอา ของถูก เอ้ย มันถูกแล้วมันร้าง มันร้างเร็วมันพังเร็วเสียเร็วจั่งซี้เนาะจ้ะ อาหารก็บ่แซ่บเลาสิเว้าไปจั่งซี้นะจ้ะ เป็นชาตินิยมเนาะประเทศเขา คือเขาอุดหนุนของเขาเอง สินค้าการเกษตรเขามันก็เลยต้องแพงตลอดเนาะจ้ะ ขนาดแตงโมยังหน่วยละสี่ห้าร้อยเนาะ อีกอย่างหนึ่งเขาก็เฮ็ดดีแหมจ้ะ สินค้าเขาเขาดูแลดี เฮ็ดดี ทะนุถนอม แล้วก็ธนาคารการเกษตรบ้านเขาก็สนับสนุนพร้อมนะจ้ะ น้ำของเขามีการใช้น้ำหลายแบบเนาะ น้ำเกษตรนี่ก็สิอีกราคาหนึ่งเด้อจ้ะหน่วยของน้ำ ทุกที่ของเกาหลี เขาสิเจาะบาดาลเนาะจ้ะ คือ คือเราบ่ต้องวุ่นวายเกี่ยวกับ อุ๊ย น้ำบ่พอน้ำบ่พออันนี้ เขาสิเจาะบาดาลไว้เกือบซุหม้องจ้ะ ไฟฟ้าก็เข้าถึงเกือบซุหม้องเนาะ อันนี้คือข้อดีของประเทศเขาจ้ะ เห็ดก้อนยาวนี่ก็ประมาณเกือบสองโลเอ้ยสองโลสองจ้ะ เห็ดก้อนยาว ดอกมันก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะ การทำงานก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะ ตื่นขึ้นก็เจ็ดโมงกว่า เจ็ดโมงครึ่งเข้างานเนาะจ้ะ มาเก็บเห็ดตอนเช้า หน้านี้ก็เป็นหน้าอัดเห็ดพร้อมเนาะจ้ะ แต่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเพราะว่าบ่มีเวลาว่าสิถ่ายมื้อใดเถ้าแก่ก็มา มาก็เฮ็ดงานเลยมันก็บ่มีเวลาถ่าย อัดเห็ดช่วงหน้าหนาวเนาะจ้ะ เดือนสิบเอ็ดอัดไปรอบหนึ่งแล้วก็มาอัดเดือนสี่เดือนสามอีกรอบหนึ่งจ้ะ อันนี้คือเห็ดที่ได้มาตรฐานเนาะจ้ะ คือแบบเห็ดเห็ดใสเห็นไหมจ้ะ เห็ดเห็ดใสแบบแบบบ่มีน้ำนะจ้ะ แบบนี้คือเห็ดมีน้ำจ้ะนี่จ้ะสังเกตว่าจ้ะดอกนี่ คือถามว่าค่าได้ราคาบ่มันก็ได้ราคาอยู่แต่มันสิลดลงเนาะจ้ะ เราต้องเอาไปตาก ไปไปตากให้มันแห้งแป๊บหนึ่งละเราค่อยมาอันนี้ได้ จ้ากะสิพาไปเบิ่งรอบเฮาเนาะจ้ะว่าเห็ดมันงามขนาดใดเนาะจ้ะ เบิ่งจ้าเก็บแป๊บเดียวเฮาก็เต็มตาแล้วเนาะจ้า ตะกร้านี่ก็ประมาณหกกิโลได้จ้าหกกิโลก็ประมาณกิโลละหมื่นวอนเนาะหมื่นวอนก็เท่าไหร่ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบบาทไทยเนาะจ้า คิดว่ามื้อนี้สิเก็บได้ประมาณ สิบห้าตะกร้าเนาะจ้าตะกร้าใหญ่เด้อจ้า ตะกร้าละสิบห้ากิโลเนาะ เก็บเฮ็ดมื้อเดียวก็สิได้เงิน หลายเติบอยู่จ้าแต่กะปีหนึงก็สิมีอยู่สองสามเทื่อ จ้ามื้อนี้เฮาก็ฝากไว้แค่นี้เนาะจ้าเนาะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อขอบคุณค่ะ